เข้าหน้าหนาวแบบนี้หลายคนคงหาโปรแกรมท่องเที่ยวที่ผ่อนคลายความเครียด หลังจากที่ทำงานกันมาเหน็ดเหนื่อยตลอดทั้งปีใช่ไหมครับ ทางรายการเรานำเสนอสถานที่สถานที่หนึ่งครับ นั่นก็คือเขายายเที่ยง อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมานั่นเอง ซึ่งเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่น่าสนใจ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานคร เขายายเที่ยงเป็นภูเขาในเขตตำบลคลองไผ่ อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมามีอาณาเขตแนวป่าติดต่อกับป่าเขาเตียน ป่าเขาเขื่อนลั่น ป่าปากช่อง ป่าหมูสี และเขื่อนลำตะคองครับ เขายายเที่ยงปัจจุบันมีสองหมู่บ้าน คือเขายายเที่ยงเหนือและเขายายเที่ยงใต้ มีประชากรที่อาศัยอยู่ราว สองร้อย กว่าครัวเรือน มีโรงเรียนเที่ยงธรรมวิทยาเป็นระดับประถมศึกษา มีวัดเขายายเที่ยงใต้ และมีมัสยิดดารุ้ลอามีนเขายายเที่ยงใต้ ซึ่งมัสยิดหลังนี้เมื่อก่อนเคยเป็นแค่บาแลเล็กๆครับแต่หลังจากพี่น้องมุสลิมได้ขึ้นมากันเป็นจำนวนมาก และได้อาศัยอยู่บนเขายายเที่ยงมากขึ้น ก็ได้มีการจัดงานรวมน้ำใจสู่ดารุ้ลอามีน ซึ่งเพื่อจัดหารายได้สร้างมัสยิดและอาคารสอนศาสนา ทำให้จากบาแลเล็กๆ กลายเป็นมัสยิดที่ให้มุสลิมบ้านเขายายเที่ยงใต้ได้ละหมาดญะมาอะห์และละหมาดวันศุกร์ร่วมกัน
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ ผมอิหมัมประจำมัสยิดดารุลอามีน เขายายเที่ยง ก็ไม่ใช่คนพื้นที่บนเขายายเที่ยงโดยกำเนิด ได้ย้ายกันมาตามที่ต่างๆ หนองจอกมั่ง มินบุรีมั่ง นนท์มั่ง ก็ตอนนี้ประชากรมุสลิมบนเขายายเที่ยงก็มีประมาณ สามร้อยกว่าคนได้ครับ ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ เนื้อที่ของมัสยิด มีประมาณ สิบหก ไร่สองงานครับ เมื่อก่อนมัสยิดเราเป็นมัสยิดบะแลไม้ ก็เราก็ได้เริ่ม มี ผู้ให้ทุนก่อสร้างในมัสยิดเขายายเที่ยงนี้คือมีคนในพื้นที่อยู่แล้ว ตัวมอแต่แชซัน มีเงินก้อนหนึ่งที่จะให้ พวกเราก่อสร้างมัสยิดขึ้นมา และพวกเราก็ได้จัดงาน ต่อเนื่องกันมาเป็นครั้งที่สิบแล้วในครั้งนี้ พี่น้องมุสลิมที่ขึ้นมา บนเขายายเที่ยงก็แวะ ที่มัสยิด มัสยิดของ พวกเราบนเขายายเที่ยงนี้เปิดตลอดครับ แวะละหมาด ทักทายกันได้ครับ
ถึงแม้ว่าเขายายเที่ยงแห่งนี้จะอยู่รวมกันทั้งไทยพุทธและไทยมุสลิม ก็อยู่กันแบบสามัคคีและสงบสุขตามวิถีทางแบบชนบทครับ และนอกจากนี้ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งบนเขายายเที่ยงนั่นก็คือ กังหันลมผลิตไฟฟ้าลำตะคอง จะเป็นถนนตรงขึ้นไปบนสุดของเขายายเที่ยง ซึ่งเป็นที่ตั้งของอ่างลอยฟ้า เป็นอ่างด้านบนสามารถเก็บน้ำได้ถึง สิบล้านสามแสนลูกบาศก์เมตร ซึ่งจะสูบน้ำขึ้นมาเก็บไว้ด้านบนอ่าง และปล่อยลงด้านล่าง เพื่อผลิตไฟฟ้า ไฟฟ้าที่ผลิตได้ก็จะถูกส่งเข้าสู่เครือข่ายทั่วประเทศ ให้ทุกคนได้ใช้กัน รอบๆอ่างเก็บน้ำนี้ นอกจากเราจะได้ขึ้นไปสูดอากาศที่บริสุทธิ์แล้ว ยังได้มีโอกาสชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามบนยอดเขาอีกด้วย และก็มีกิจกรรมให้ผู้คนที่ขึ้นมาท่องเที่ยว ได้ปั่นจักรยานออกกำลังกาย รับลมเย็นๆบนรอบอ่างเก็บน้ำนี้อีกด้วยครับ ถือเป็นจุดชมวิวที่น่าท่องเที่ยวและน่าสนใจอีกที่หนึ่งก็ว่าได้ อย่าลืมนะครับ หนาวนี้ถ้าอยากขึ้นมารับลมหนาวที่ยอดเขาไม่ต้องไปไกลนะครับ มาเที่ยวเขายายเที่ยง อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานคร ขับรถไม่นานก็ได้สัมผัสกับความเย็นแล้วล่ะครับ